สวัสดีครับ ชื่อจิรยุทธจันมาครับ ชื่อเล่นชื่อหนึ่ง เป็นอาจารย์แพทย์และอายุรแพทย์โรคไต ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ เป็นผู้เชื่อมาได้สามเดือนแล้วครับ ก่อนมารู้จักพระเจ้า ผมเป็นคนที่วิตกกังวล เครียดง่าย เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง เมื่อต้องทำงานภายใต้ความกดดัน และความคาดหวัง ในสถานการณ์ที่คับขันและสุ่มเสี่ยง มักจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน สติหลุด และมักจะคิดเรื่องของปัญหาเดิมๆซ้ำๆวนเวียนซ้ำๆ จนกระทั่งเกิดความกลัว หดหู่ ท้อแท้และสิ้นหวัง ส่งผลให้เป็นคนที่มีบุคลิกอารมณ์ร้อน และแปรปรวน เสียสุขภาพจิต จนบางครั้งไม่มีสมาธิในการทำงาน จนกระทั่งวันหนึ่ง เป็นวันคริสต์มาสวันนั้นจำได้คือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเวลากลางคืน ได้มีเวลาใคร่ครวญถึง งาน ถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในหนึ่งปีที่ผ่านมา อะไรบ้างที่เราคิดว่าไม่ถูกต้อง อะไรบ้างที่เป็นความสำเร็จ และเราจะต่อยอดความสำเร็จนั้นได้อย่างไร และเราจะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดอย่างไรบ้าง สิ่งที่มองเห็นก็คือว่าตัวเราที่ผิดพลาดมากที่สุดคือตัวเราเอง ตัวเราที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ ตัวเราที่คิดว่าตัวเองเป็นใหญ่ ตัวเราที่มีความเครียดวิตกกังวล กดดัน ภายใต้สภาวะความเครียด โดยเฉพาะในช่วงที่ต้องผ่านเผชิญกับโรคโควิด ที่ต้องไปดูแลคนไข้โควิด ซึ่งอยู่ภายใต้สภาวะความกดดัน ทำให้เกิดความรู้สึกร้อนรน แล้วก็ไม่มีสมาธิ แล้วก็มีผลต่อคนรอบข้าง ทำให้คนรอบข้างเนี่ยมองเราว่าเราเงียบลง เราคุยน้อยลง เราพูดจาแรงขึ้น เราหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่าย ซึ่งก็มีผลกระทบกับผู้ร่วมงาน ครอบครัว แล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นกลุ่มนิสิตที่ตัวเองสอนอยู่ ระหว่างการปฏิบัติงาน คือผมต้องไป ล้างไตในคนไข้ที่เป็นโควิด ซึ่งตอนนั้นก็เป็นโรคที่ร้ายแรงและมี การติดเชื้อง่าย แล้วก็มีอาจจะมีผลกระทบทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ ปรากฏว่าอุปกรณ์ที่ผมทำอยู่นั้นมันเลื่อนหลุด ทำให้ผมต้องสูดอากาศในห้องที่เต็มไปด้วยโควิด เข้าไปในร่างกายเต็มๆ ทำให้ผมเกิดความรู้สึกว่าผมควบคุมไม่ได้ อะไรที่ผมคิดว่าผมควบคุมได้ ผมควบคุมไม่ได้เลย สิ่ง สิ่งเหล่านั้นเกิดผลกระทบจิตใจ ทำให้ผมเกิดความเครียด จิตตก ไม่รู้จะหาทางออกในชีวิตได้อย่างไร เราจะตายไหม เราจะป่วยเป็นโควิดไหม ทำไมเราต้องมา ทุกข์กับเรื่องเหล่านี้ ทำไมชีวิตเรื่องอย่างนี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา ซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย ถ้าเรา เตรียมตัวให้ดีถ้าเราควบคุมให้ดี แต่จริงๆแล้วผมควบคุมอะไรไม่ได้ในสถานการณ์ที่คับขันและวิกฤตอย่างนั้น เส้นบางๆระหว่างหน้าที่และความกลัวกำลังจะขาดลง จึงเกิดความสงสัยครับว่า ผมจะอยู่ได้ไหม ผมจะไหวไหม ผมยังจมอยู่กับความคิด อุปสรรค ปัญหา และความวิตกกังวล อยู่ซ้ำๆเดิมๆ เหมือนคนที่ไร้ทางออก เหมือนอยู่ในคลื่นที่มืดมิด ทันใดนั้นเสียงเพลง Silent Night แว่วเข้ามาและก้องอยู่ในหูของผม ถึงเวลาหรือยังที่ผมจะเปลี่ยนแปลงจากความเชื่อเดิมมาเป็นผู้เชื่อในพระเจ้า เชื่อมั่นว่าพระเยซูจะเป็นพระองค์ที่นำแสงสว่างให้แก่ชีวิตของผม ประทานสติปัญญา ความเข้มแข็ง เติมไฟที่กำลังจะมอดลงให้ลุกโชนขึ้นมา ให้ผ่านพ้นมีชัยชนะเหนือปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น จนถึงวันที่สองมกราคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง จึงได้ตัดสินใจที่จะรับเชื่อในพระเจ้าและเป็นบุตรพระเยซู ได้โทรบอกเพื่อนที่เป็นคริสเตียนสองท่าน ทุกท่านแสดงความยินดีและให้ความมั่นใจกับผมว่าผมมาถูกทางแล้ว ผมได้พบกับพี่เลี้ยงที่คอยหนุนใจและเสริมกำลัง บอกกับผมว่าพระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าเราจะไม่เจอปัญหา แต่พระองค์สัญญาว่าเราจะมีชัยชนะเหนือปัญหาและอุปสรรคทั้งปวง ได้ฟังคำเทศนาจากอาจารย์เมื่อมาคริสตจักร ตอกหมุดถึงความมั่นใจและเชื่อในพระองค์ อีกทั้งได้พบกับความรักมิตรภาพอย่างมากมายจากพี่น้องคริสเตียนที่อยู่ในพระนิเวศของพระบิดา ทุกท่านเปรียบเหมือนทูตสวรรค์ที่นำแสงสว่างจากพระเยซูให้นำทางแก่ชีวิตผม
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชูศักดิ์หงส์ระดาลม เข้ากลุ่มแคร์และได้รู้จักกับคุณหมอหนึ่งเมื่อประมาณต้นปีมานี้ จากการสังเกตดูพบว่าคุณหมอหนึ่งก็เจริญเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณอย่างเห็นได้ชัด มีความถ่อมใจในการที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แม้ว่าเขาจะเป็นแพทย์ เป็นคนเก่ง เป็นอาจารย์แพทย์ ที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง
เวลาผ่าตัดเนี่ยคุณหมอเครียดด้วยเหนื่อยด้วย อยากจะให้คนไข้หายกลับไปเป็นปกติแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ก็พึ่งพาสิ่งที่ตัวเองรู้ สิ่งที่ตัวเองมีกำลังความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งหมดเพื่อรักษาคนไข้นะครับ แต่วันหนึ่งคุณหมอบอกว่าพอเมื่อมารู้จักพระเยซูแล้ว วันนี้คุณหมอบอกว่าได้พึ่งพาพระเยซู ตั้งแต่อธิษฐานกับพระเยซูแล้ว เวลาเมื่อคุณหมอลงมือผ่าตัดเนี่ยคุณหมอบอกว่าความนิ่งสมาธิหรือความเครียดลดลง
คุณหมอมีใจในการกระหายหาแสวงหาและอยากรู้จักพระเจ้านะคะ
และมีการพูดคุยกันเนี่ยคุณหมอก็จะมีชื่อของคนไข้มาให้พวกเราอธิษฐานเผื่ออยู่เรื่อยๆ
คุณหมอเนี่ยเป็นคนไม่อ้อมเลย ก็จะพูดตรงๆ ไม่ว่าระดับผู้บังคับบัญชาเพื่อนหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาแบบนั้น แต่เมื่อมารู้จักพระเจ้าคำพยานหนึ่งที่คุณหมอแบ่งปันกับข้าพเจ้าเสมอก็คือว่าควบคุมอารมณ์ได้ มีสันติสุข ให้อภัยได้ แล้วก็คำพูดก็ซอฟต์ลง
เมื่อมีพระเยซูเข้ามานำทางในชีวิต เชื่อเหลือเกินว่าพระองค์จะทำให้ผมมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ก่อนทำการหรือทำกิจใดๆผมก็จะขออธิษฐานจากพระองค์ประทานกำลังสติปัญญาให้แก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้น อธิษฐานขอบคุณพระเยซูทุกครั้ง ต่อไปจากนี้ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์สมหวังหรือผิดหวังล้มเหลวหรือสำเร็จ จะมีพระเจ้าอยู่เคียงข้างพระองค์จะสถิตอยู่ในใจและวางใจในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ หนุนใจผู้ที่ยังไม่เชื่อ หรือกำลังจะเชื่อหรือกำลังสะดุดในความเชื่อ ขอให้มีความเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า มั่นใจเหลือเกินครับว่าจะเป็นความเชื่อที่มาจากใจไม่ได้เกิดจากความงมงาย และท่านจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มีชัยเหนือปัญหาและอุปสรรคทุกอย่าง ที่พระองค์จะประทานเหมือนแสงสว่างของชัยชนะให้ อาจเกิดสิ่งอัศจรรย์ นั้นอยู่ที่ใจมืดมนเท่าไหร่หากหวังยังมียิ่งใหญ่เกินใครคิดฝันพันเท่าทวีหากเพียงเรานี้ศรัทธาจริงใจ There can be miracles when you believe. You will when you believe. ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ ขอบคุณครับ